โอ้มาสังเกต เมื่อมีเวลา ได้เห็นกลุ่มปลา ซิวนะครับ เนี่ยเขาแหวกว่าย ไปมา ที่ใต้ สะพานนี้นะครับอ๋อเดี๋ยวเอาขวดออกให้เขา ระบบนิเวศวิทยานะครับ โอ้เห็นไหมครับ หลักการระบบนิเวศวิทยา เดี๋ยวเอาขวดพลาสติกออกให้เขา โซนแถวนี้ พัฒนาไว้ ดูดีครับ เป็น แหล่งลำน้ำเหมืองชุมชน ให้ผู้คนได้ เห็นความสวยงาม อย่างเช่นได้ปลูกบัวไว้นี่สวยงาม เดี๋ยวเอาบัว ราบประเสริฐมาลงปลูกตรงนี้นะครับ วันนี้วันดี เพิ่งจะได้เลิกวันดีนี่ปลูกตรงนี้ราบประเสริฐ ที่เช่าซื้อบูชามาดอกเขาเหลืองสวยงาม เดี๋ยวนี้เขา โรยใบไปหมดแล้วเหลือแต่หัวจะเอาหัวมาปลูกตรงนี้นะครับ เนื่องจากวันนี้เป็นวันพ่อ ต่างก็จะได้พัฒนา โซนนี้ถวายเป็น กระ บูชา ทำดีเพื่อพ่อ สานต่อความดีต่อไป เห็นไหมครับ แหล่งปลาน้อยใหญ่ เพิ่นยังได้ แบกป้าย ไปมา เริงร่า ถ้าแหล่งน้ำสมบูรณ์ไม่มี เศษ พลาสติก สิ่งโสโครก สรรพสัตว์ก็อยู่ได้อย่างมีความสุขครับ เดี๋ยวพัฒนาโซนนี้นะครับ ทำดีเทิดไท้ แห่งองค์ราชา ชนกาธิเบศรนะครับ พระบาทสมเด็จ พระเจ้าอยู่หัว ในรัชกาลที่ 9 ของเรา ในวันพ่อนะครับขอบันทึก ไว้ก่อนนะครับ ก่อนทำนะครับ after แล้วค่อยมาดู before อีกทีหนึ่งนะครับ โซนนี้นะครับ ที่ลูกจะพัฒนา ให้ดูดีสวยงาม ในเขตลำน้ำเหมืองพญาคำ ให้ได้งดงาม สืบไปให้ลูกหลาน ได้ยน โฉม ในสิ่งแวดล้อมเพิ่นว่า ขอเด็ดหน่อยเนอะ ขอเด็ดออกหน่อย ในสิ่งแวดล้อมที่สวยงามนะครับ ทัศนียภาพ ที่สวยงามชูชิ ชิ ชิเอ้ย เดี๋ยวรอก่อนลูก สู่เจ้าต้องรอก่อน เพราะยังไม่ได้เอาอาหารมาเลยรอก่อนนะลูกเนาะ รอก่อนนะครับ